อ้าพี่น้องเพิ่นลงป่ากัน คนหลายค่ะค่ะพี่น้อง อ้าถึงเอาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อ้าพี่น้องเออ หลายแฮง โอ้ยน้องใหญ่นะพี่น้องแค่สามร้อยฟังสองร้อยนะคะ ป๊าดพี่น้องค่ะ บ้านน้องหมากยางนะคะ ของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัด ยโสธรนะคะ แต่ว่าหันไปทางโน้นก็จะสู้กับแสงแดดนะคะ ค่ะ จอดเลยนะคะพี่น้อง คนหลายแฮง ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Wanghin Channel นะคะ นี่ก็ Wanghin Channel ก็พามา เบิ่งเพิ่นลงแหตึกแหลงป่านะคะ ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ